คุณยาสวัสดีค่ะ สวัสดีหลายรอบห้องมื้อนี้
ตำหมกฮุงทอดหัวกุ้ง โตเฮีย
ตำบักฮุงเอ้เด้อฝีมือไผล่ะ
สีมืออาต้า
ฝีมืออาตาทอดปลาฝีมืออาแคทอ่าปลาที่อาแคทไปหามาเนาะหัวกุ้งเนาะว่าซั่นแล้วก็อิหยังต้มไก่โอ
ต้มไก่น้อ้ย
ย ปูหยับมาซะแม่ค่ะหยับมาหยับมา
ได้แล้วนี่
ได้และบ่มาแม่ผู้ใดจะมากินน้ำแม่
มามามาซุ่มกันลูก
มาซุ่มกันเด้อมาแม่ลูกมาแม่นุ้งนิ้งบ่เอ้ยมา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 
พูดไปนั่งทั้งทั้งทั้ง
อันนี้ก็ลูกหลานคือกันบ่นี่ก็ได้
ค่ะลูกหลานเมื่อค่ะอยู่นี่ค่ะ
โอ้มาสร้างลูกหลานหลายแท้
อันนี้ก็ลูกอัน แม่เลี้ยงเดียวนั่นแหละ
โอ้ค่ะ
ข้างเพื่อนน้องนิ่งหัน
อยู่ข้างเฮือนน้องนิ่งบ่นี่อืม
ค่ะ ป้าเป็นลูกไอ้ป้า
ค่ะลูกปะ
ป้าของน้องนิ่ง
เอาเนาะยังสิฮู้จักกันเบิดสุคนดอกมาเล่นซื่อบ่ลูกมื้อนี้จังได
ไม่มี
อืมมาเล่น
เพิ่นหาแต่มาจากกรุงเทพ
โอ้ค่ะ คุณยาป้าเฮากินตำบักหุ่งครู่ก็สิกินตำบักหุ่งก่อนเด้อ
แต่ โซ่ย
มาแม่พลอย
เอาน้อง
ข้าวปุ้นก็หลายแท้เนาะเบิ่งเบิ่ง
เอาขวดน้ำมาน้ำในแถวเลยนะ
ครู่มีแล้วค่ะทางหลังครู่มีแล้วค่ะครู่กินแล้วเมื่อกี้ตำบักหุ่งก่อนเด้อคุณครูแนวมักคุณครูเด้อจริงๆกินของมาละบาดมีตังค์ก็มากินน้ำเด้อชามา
ไปใส่
มีตังค์
พร้อมไปใจอืม
ใช่แต่อันปลากลางหลายๆหั่นนะ
อืมครูสิกินตำบักหุ่งกับต้มทอดปลาแซ่บเด้อแซ่บเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันค่ะ
ปลามันเป็นปลาของคู่
ได้ได้ได้ปูเดี๋ยวไปจัดอีกเอาแคทก็มากินข้าวนำกันแล้วบัดนี้ เมนูอย่างนี้แคทนะ
อันกุ้งดองปูดองจ้ะ
ว่าเฮ็ดเอาเองบ่
แม่น
เอาเป็นทูแนวเทละบาทเนี่ย
เอาไว้เฮ็ดให้กิน
คุณครูกินเปลี่ยนจังสีอยู่ป่ะเอาอยู่
ก็สิลองเบิ่งนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูสิลองเบิ่งบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้โลดโพนปานใดดอก
อ่ะเป็นตาแซ่บ
เฮ็ดเฮ็ดเมื่อวานนี่กู
อืม อันนี้คุณครูก็กินแบบนี้ล่ะ เขาว่าคำน้อยๆ <laughs> แต่แต่ว่าบ่ใหญ่
ใช่ล่ะ
ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่เดี๋ยวจุกเอา ต้มปลา <laughs> ฝีมืออาแคทเหรอเจลเอียงก่อนอันนี้คือหยังก่อน
กุ้งดอง
กุ้งดองอ่ะปูปูดองวะ
อ่า กุ้งดองปูดอง
<laughs> ฝีมืออาแคทเพิ่นว่าแซ่บหลายคำใหญ่ตุ้ยๆอยู่
แซ่บ
แซ่บพุ่นนะบ่ได้กินข้าวอันนี้ได้กินข้าวฟ้าวๆเนาะบัดนี้ได้กินข้าวซ่าๆแน่ก็โอ้ยได้พิจารณาครู่ก็ค่อยกินเด้อครู่น่ะบ่ได้ฟ้าวปานใดดอกกินนะ
อืม ตามไปแล้วนะ
แซ่บๆเซรามีตัง อันยายว่าฝากความคิดฮอดเด้อเด้อฝากสวัสดีปีใหม่ทั้งยาเนี่ย <laughs> ว่า
บ่ได้ฮอดแต่นั่น.